การภาวนาเนี่ย ก็หมายถึง ทำจิตให้เจริญ คือความขยันรู้เนี่ยท่านหลวงพ่อครับเห็นจะเน้นว่าขยันรู้การขยันรู้เนี่ยรู้นี่คือรู้สึกตัว ขยันรู้สึกตัวนี่แหละ ก็คือการภาวนา ที่จิตใจของเราเนี่ย มันร้าย มันเป็นทุกข์มันหลงก็เพราะว่าเกิดจากขาดสติขาดการภาวนา ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัว จิตมันก็พ้นออกมาจาก สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลาย ทุกครั้งที่ เรามีความรู้สึกตัว จิตมันก็ เปลี่ยน เปลี่ยนจากสิ่งเลวร้าย ซึ่งเรียกว่าเป็นความหลง มากลายเป็นความดีของจิตได้ ทำให้จิตร้ายกลายเป็นจิตดี ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็เปลี่ยนจากจิตที่เป็นทุกข์ไปสู่ความไม่มีทุกข์เนี่ย สรุปแล้ว ความร้ายก็ดีความทุกข์ก็ดีมันเกิดจากความหลง เกิดจากความหลงของจิตหลงไปกับอารมณ์ ทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกตัวเนี่ยเท่ากับทำให้จิตนี่มันรู้ให้มันตื่นตื่นออกมาจากความหลง ถ้าจิตตื่นออกมาจากความหลงแล้วก็ เปลี่ยนจากร้ายเป็นดีทั้งนั้น ถ้าจิตตื่นออกมาจากความหลงเมื่อไหร่แล้วก็ ก็เปลี่ยนจากทุกข์เป็นไม่ทุกข์ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการภาวนาคือการ ขยันรู้ขยันรู้สึกตัว เมื่อขยันรู้สึกตัวก็ทำให้จิตมันเจริญ มันเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เพราะว่า จิตมันเริ่มมีปัญญามันฉลาด ฉลาดที่จะอยู่เหนืออารมณ์ร้ายอารมณ์ทุกข์ได้ ในยามที่ เรามีปัญหาชีวิต มีความทุกข์ แล้วก็หาทางออกของชีวิตไม่ได้ ก็เป็นส่วนที่โชคดี ที่ได้ รู้จักกับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อคำเขียน รู้จักแนววิธีการปฏิบัติหลวงพ่อเทียน แล้วก็ได้รู้จักกับกัลยาณมิตรที่ฝักใฝ่ในการปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็น ความโชคดีที่ได้รู้จักบุคคลเหล่านี้ และโชคดีขึ้นมีก็คือ เราได้รับการแนะนำ แนะนำว่าให้เจริญสติสิ คือการอาศัยกายที่เรามีอยู่นี่แหละ ให้เป็นประโยชน์ซะ กายที่มันพิการ มันสร้างประโยชน์อะไรกับเราไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเอามาใช้ประโยชน์ในการเอามาปฏิบัติธรรมเอามาเจริญสติตามดูตามรู้กายไปเรื่อยๆนี่แหละ มันก็ช่วยทำให้เราเปลี่ยนชีวิตใหม่ได้ โดยเฉพาะชีวิตของคนเราเนี่ย มันหนีไม่พ้นเรื่องของกายกับเรื่องของจิต ก็เอาจิตเนี่ยไปรู้กายซะในอิริยาบถต่างๆเพราะในแต่ละวันเนี่ย เราต้องมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว กายที่อยู่นิ่งๆเนี่ย มันทำให้จิตมันซึมให้จิตมันหลับได้การที่เอาจิตเนี่ยไปรู้กายเนืองๆเนี่ย ในอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติโดยเฉพาะ คนทุกคนเนี่ยมันต้องมีการเคลื่อนไหวโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การใช้ชีวิตการทำหน้าที่การทำงานทุกอย่างเนี่ย มันต้องอาศัยกายเคลื่อนไหวทั้งนั้นเลย ทีนี้เราก็ไม่เคลื่อนไหวฟรีๆ ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวมีการขยับตัวให้เราเติมความรู้สึกตัวลงไป แทนที่จิตมันจะไปปรุงแต่งกับอารมณ์ต่างๆในเรื่องของความคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคต เราก็อาศัยจิตเนี่ยมารู้สึกอยู่ที่การเคลื่อนไหวของกายซะ การดื่มน้ำก็ให้รู้สึกการแปรงฟัน การทานอาหาร การจะพลิกตัวการจะแต่งตัวจะหยิบจะฉวยอะไรเนี่ย มันต้องมีการเคลื่อนไหวทั้งนั้น แล้วก็อย่าให้มันฟรีๆอย่าเคลื่อนไหวฟรีๆก็เติมสติให้รู้สึกรู้สึกลงไปการรู้สึกกับกายบ่อยๆอย่างนี้ล่ะ ก็เรียกว่าเป็นการภาวนา ขยันรู้สึกขยันรู้สึกจิตมันก็จะเจริญได้แทนที่จะไปกับอารมณ์ต่างๆก็กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มันก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตได้เหมือนกัน ทั้งๆที่เราก็มีความรู้เรื่องการปฏิบัติธรรม รู้ตามตำรา แต่ถ้าไม่ ลงมือที่จะเจริญหรือปฏิบัติเนี่ย เราก็จะรู้แบบรู้ไม่จริง มันจะเป็นการรู้เกิดจากความคิด คิดรู้แต่การเจริญสติเนี่ยเป็นการสัมผัสรู้ รู้ลงไปที่ของจริง พอรู้ของจริงเนี่ยมันก็ไม่สงสัย ไม่สงสัยแล้วมีความมั่นใจ จิตมันก็เปลี่ยน จากความหลงไปกับอารมณ์มารู้สึกตัวมากับตัวเราเนี่ย มันก็เปลี่ยนได้ ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนหรอกก็อาศัยร่างกายนี่แหละมาเป็นที่ ปฏิบัติธรรมซะ เคลื่อนไหวก็รู้ แต่ว่าการรู้กายอย่างเดียวเนี่ย มันก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่าในกายแต่ละคนเนี่ย นอกเหนือจากการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันยังมีอาการต่างๆที่ออกมาจากกายด้วย อาการของกาย ก็คือ เรื่องของทุกขเวทนา ทุกคนในหลีกเลี่ยงไม่พ้นเลยใช่ไหมเราไม่ได้รู้แต่เพียงกายอย่างเดียวเออเราก็เห็นอาการต่างๆเป็นทุกขเวทนา เราก็จะเข้าใจเรื่องของกายมากยิ่งขึ้นว่ากายเนี่ยไม่เคยแสดงความสุขให้เราเห็นเลย มันมีแต่เรื่องของความทุกข์ความร้อน ความหนาวนี่มันก็หิว นี่มันก็จะขับจะถ่ายจะปวด จะเมื่อยก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกมันต้องมีการแก้ไขกายอยู่เรื่อยๆเลย พอเราแก้ไขแต่ละครั้งอย่างเช่นว่าเราหิวข้าว อันนี้เป็นทุกข์บีบคั้นละ เราก็ไปทานข้าว การไปทานข้าวเนี่ยเท่ากับเป็นการแก้ทุกข์ให้กับร่างกาย พอทานข้าวอิ่มแล้วเราก็เรามีความสุข แล้วว่าเรามีความสุขมันไม่ใช่ มันเป็นการแก้ปัญหาความทุกข์ของกาย พอปัญหาของความหิวหมดไปแล้วมันก็หมดปัญหาของความหิวแก้ทุกข์ตรงนั้นได้แล้วก็มีความสุข สมมติว่าความสุขเนี่ยมันก็สุขไม่จริงหรอกประเดี๋ยวมันก็หิวอีกอ่ะอ๋อกายเนี่ยมันต้องมีทุกข์นะมันก็เริ่มมีการเห็นทุกข์ของกาย ทุกขเวทนา เราก็เห็นกายเรามันเป็นความจริงอ๋อมันเป็นทุกข์แล้วเราก็จะไม่ค่อยจะไปยึดมั่นถือมั่นมาแล้วความทุกข์มันไม่น่ายึดมั่นถือมั่นหรอกมีไว้ให้เรารู้เท่านั้น มันก็ไม่ใช่มีเฉพาะเวทนาอย่างเดียวจะมีความคิดปรุงแต่ง มันมีเรื่องของจิตด้วยมีเรื่องของจิต มีเรื่องของความคิด โอ้เดี๋ยวมันก็คิดดีเดี๋ยวมันก็คิดไม่ดี ในสิ่งสิ่งเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยในคนคนเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราก็ว่าเขาดีแต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไม่ดีซะแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งวันเนี่ยเราเรามองคนเนี่ย ความคิดเนี่ยมันก็เชื่อไม่ได้เหมือนกันเราก็ว่าเรามีความสุขเดี๋ยวความสุขของความคิดที่ว่าสุขนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงเป็นไม่สุขแล้ว สิ่งที่เราชอบเราชอบได้ไม่นานเดี๋ยวเราไม่ชอบแล้วโอ้ยความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เลยเสมอเสมอ เห็นความไม่เที่ยงความคิดไอ้เราก็อยากให้มันคิดดีๆอย่าคิดแต่เป็นกุศล อย่าคิดแต่มีความสุข พออยู่ไปอยู่มาอ่ะความคิดไม่ดีมาอีกแล้ว ความคิดที่เป็นทุกข์มาอีกแล้ว แสดงว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นอนัตตานะเราเชื่อมันไม่ได้เลย เราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้ให้ได้อย่างใจเราไม่ได้หรอก โอ้เข้าใจเรื่องความคิด และความคิดมันมาจากไหน มันก็มาจากจิตเออจิตเนี่ย จิตที่คิดว่าเป็นเราเนี่ย มันก็เป็นผู้ที่ผลิตความคิดออกมาทั้งนั้น โอ้ยตัวจิตเนี่ย มันก็ยังเชื่อไม่ได้ <laughs> อ๋อตัวจิตมันเป็นตัวโรงงานผลิตความหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่เลย เดี๋ยวมันก็หลอกให้เราดีเดี๋ยวมันก็หลอกให้เราไม่ดีอ๋อแล้วคนทั่วไปก็เชื่อความคิด เพียงแค่เรารู้กายอย่างเดียวนะ เราก็เห็นทั้งเวทนา เห็นทั้งจิตเห็นทั้งธรรมะ ในส่วนเดียวกันเลยออกมาจากกาย ไม่อย่างกับเราอะไร เราดูนาฬิกาสักเรือนหนึ่ง เราก็จะไม่ใช่เห็นเฉพาะนาฬิกาหรอก เราเห็นเข็มนาฬิกาเห็นเลข เห็นยี่ห้อเห็นประเทศผู้ผลิตรวมเป็นหนึ่งเดียวได้นะเพียงแค่เห็นในสิ่งสิ่งเดียวนั้นเพราะฉะนั้น ผมเพียงแค่เริ่มต้นรู้กายไปเรื่อยๆ มันก็เห็นอาการของกายเป็นเวทนาเห็นอาการของจิตคือความคิดเห็นจิตเห็นธรรมะรวมอยู่เป็นหนึ่งเดียวกันในตัวสิ่งที่เรารู้เราเห็นนั่นเองมันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ได้ มันก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นชีวิตแบบนี้ ชีวิตที่ อาศัยการรู้สึกตัวแบบนี้แหละเราก็จะใช้ได้แบบตลอดชีวิตไปเลย เป็นที่พึ่งตลอดไป มันก็เลยเกิดความมั่นใจเออ มั่นใจในครูบาอาจารย์ ที่แนะนำวิธีการปฏิบัติมั่นใจในวิธีการปฏิบัติ มั่นใจในธรรมะ ถ้าคนเรามีความมั่นใจแล้วก็ มันก็ไม่มีความกังวล ไม่ต้องกังวลถึงอดีตไม่ต้องกังวลถึงอนาคต ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องปัจจุบัน เพราะเกิดจากความมั่นใจ ตรงนี้แหละมันก็เปลี่ยนจากชีวิตที่เลวร้าย กลับกลายเป็นดีได้ เปลี่ยนจากความทุกข์มาเป็นความไม่ทุกข์ได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่า เป็นปัญญาที่เกิดจากการไม่เจริญสติ